เกิดอะไรขึ้นเมื่อวันที่ 1 สิงหาคมที่ผ่านมา เพจทางการของรายการดวลเพลงชิงทุน ได้ทำการเปลี่ยนภาพหน้าปกของเพจครั้งใหญ่ โดยนำรูปของน้องต้นข้าวขึ้นเด่นเป็นภาพหลักของรายการ
รายงานพิเศษโดยทีมข่าวศิลปวัฒนธรรมและแรงบันดาลใจจาก NEWSUniverseTV ฝากถึงแฟนข่าวทุกท่าน หากคุณรู้สึกว่าเรื่องราวนี้ควรถูกบอกต่อ ขอแรงคนละหนึ่งกดติดตาม เพื่อให้ช่อง NEWSUniverseTV ของเราทะลุ 100,000 subscribers เร็วที่สุด เพราะเรื่องดีๆ แบบนี้ เราอยากให้คุณได้เห็นก่อนใคร
เกิดอะไรขึ้นเมื่อวันที่ 1 สิงหาคมที่ผ่านมา เพจทางการของรายการดวลเพลงชิงทุน ได้ทำการเปลี่ยนภาพหน้าปกของเพจครั้งใหญ่ โดยนำรูปของน้องต้นข้าวขึ้นเด่นเป็นภาพหลักของรายการ และทันทีที่รูปปรากฏ แฟนๆ ก็พากันฮือฮา เสียงจากแฟนคลับดังกึกก้องขึ้นอีกครั้ง เอ๊ะ รายการจะเชิญน้องกลับมาไหม หรือจะให้ต้นข้าวมารับเชิญออกทุกๆวันเหมือนไรอัลหมดนี่ และในขณะเดียวกันก็มีอีกกระแสที่ตั้งคำถามว่า หรือรายการเรตติ้งตก เลยต้องใช้ชื่อของต้นข้าวกลับมาช่วย ข่าวพิเศษ เมื่อชื่อของน้องต้นข้าวกลับมาอีกครั้ง กับภาพหน้าปกที่เปลี่ยนทั้งหัวใจของแฟนเพลง ช่วงที่ผ่านมาทางรายการดวลเพลงชิงทุนเงียบหายไปนาน กับเรื่องของน้องต้นข้าว ดูเหมือนทอดทิ้งน้อง แต่ไม่เคยหายไปจากแฟนๆเลย นั่นคือชื่อของน้องต้นข้าว แชมป์ดวลเพลงชิงทุน 68 สมัย ผู้เคยทำให้คนดูน้ำตาซึม ในทุกบ่ายวันจันทร์ถึงเสาร์ด้วยน้ำเสียงหวาน เศร้าและกินใจ จนกลายเป็นไอดอลในดวงใจของใครหลายคน แต่เมื่อวันหนึ่งที่เธอพ่ายแพ้และเสียแชมป์หลายคนสังเกตเห็นว่าเพจหลักของรายการกลับเงียบกริบ ไม่มีแม้แต่โพสต์กล่าวถึง ไม่มีภาพ ไม่มีคำพูด ไม่มีคำขอบคุณใด ๆ ทั้งที่อีกฟากหนึ่งของโลกแห่งเสียงเพลง น้องต้นข้าวกำลังดังขึ้นเรื่อยๆ ราวกับเปลวไฟที่ไม่มีวันดับ ตรงกันข้าม ตั้งแต่วันแรกที่ลงแข่งขัน เธอมีแฟนคลับติดตามแน่นขนาด คลิปวิดีโอแต่ละวันมีคนดูหลักแสน พอไปขึ้นเวทีงานหมอลำคอนเสิร์ต งานไหนก็มีคนแห่ไปร่วมล้นทะลัก พวงมาลัยที่แฟนเพลงมอบให้นั้นรวมกันเป็นล้านบาท ทั้งขณะยังอยู่ในรายการ และหลังจบรายการ เธอก็ยิ่งดังยิ่งกว่าเดิม เธอกลายเป็นหนึ่งในนักร้องลูกทุ่งรุ่นใหม่ ที่มีงานโชว์ต่อเนื่องทั่วประเทศ แม้ไม่มีหน้าจอโทรทัศน์ แม้ไม่มีใครเอ่ยชื่อเธอในรายการที่เคยแจ้งเกิด แต่ต้นข้าวกลายเป็นชื่อที่อยู่ในใจผู้คนอย่างไม่มีวันลบเลือน แล้วเกิดอะไรขึ้นเมื่อวันที่ 1 สิงหาคมที่ผ่านมา เพจทางการของรายการดวลเพลงชิงทุน ได้ทำการเปลี่ยนภาพหน้าปกของเพจครั้งใหญ่ โดยนำรูปของน้องต้นข้าวขึ้นเด่นเป็นภาพหลักของรายการ และทันทีที่รูปปรากฏ แฟนๆ ก็พากันฮือฮา เสียงจากแฟนคลับดังกึกก้องขึ้นอีกครั้ง และในขณะเดียวกันก็มีอีกกระแสที่ตั้งคำถามว่า
และมุมมองของผู้ประกาศล่ะ
ฉันมองว่าแม้วันนี้รายการจะยังไม่พูดอะไรออกมา แต่เพียงแค่ขึ้นรูปน้องต้นข้าวบนหน้าปก ก็เป็นเรื่องที่สะเทือนหัวใจแฟนเพลงอย่างมาก มันเหมือนกับการคืนความทรงจำให้กับคนที่ไม่เคยลืมเธอ แม้จะมีคำถามอยู่เต็มไปหมด ว่าทำไมตอนเสียแชมป์ถึงไม่พูดถึงเลย แต่วันนี้เราก็เห็นแล้วว่า ชื่อของต้นข้าวยังมีพลัง และยังมีผู้คนรักเธอจริงๆ แล้วหลังจากนี้ล่ะ ถ้ามองในแง่ดี การที่รายการดึงภาพต้นข้าวกลับขึ้นหน้าปก อาจหมายถึงโอกาสใหม่ที่กำลังจะมาถึง อาจจะเป็นแขกรับเชิญในซีซั่นพิเศษ หรืออาจจะมีรายการใหม่ ช่องใหม่ โปรเจกต์ใหม่ ที่เปิดทางให้เธออีกครั้ง และไม่ว่าสุดท้ายจะเป็นอะไรก็ตาม หนึ่งสิ่งที่เราทุกคนเห็นตรงกันคือ ต้นข้าวไม่เคยถูกลืม และเธอก็ไม่เคยเงียบเลยแม้แต่วินาทีเดียว เสียงเพลงของเธอดังก้องอยู่ทุกที่ที่เธอไป และแม้รายการจะเคยนิ่งเงียบกับเธอแค่ไหน แต่วันนี้ชื่อของเธอกลับมาดังอยู่กลางใจแฟนเพลงอีกครั้ง
ฝากติดตามช่อง NEWSUniverseTV ของพวกเราด้วยนะคะ ในฐานะทีมข่าวผู้เก็บเรื่องราวดีๆ จากทั่วประเทศ เราเชื่อว่าพลังบวก คือสิ่งที่ควรถูกเล่าต่อให้ไกลที่สุด หากคุณชื่นชอบเรื่องราวของน้องต้นข้าว หรืออยากติดตามข่าวดี ข่าวอบอุ่นหัวใจ ข่าวศิลปะวัฒนธรรม และแรงบันดาลใจจากทุกมุมของสังคม ขอแรงทุกคนช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ช่อง NEWSUniverseTV เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานของเรา และเพื่อให้เรื่องราวของคนดีๆ อย่างน้องต้นข้าว ได้ส่งต่อไปถึงหัวใจของทุกคน เป้าหมายของเราคือ 100,000 Subscriber และคุณคือหนึ่งในพลังสำคัญที่ทำให้เราก้าวไปถึงตรงนั้นได้